เออกินกินกิน ก็กิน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  เพื่อนเพื่อนเขาไปรี่กิน ขอดหน่อยขอดหน่อยไปรี่กินอยู่ข้างใน ไปรี่กินอยู่ข้างใน นี่ขอดไง ขอดใหญ่ขอดใหญ่ ปลาเหลือเขาเอามาให้ครับ เพิ่นมีอาหารเม็ดกินอยู่ด้วยครับ ทางโรงงานซื้ออาหารเม็ดให้ครับ โอ้พนักงานก็ เลี้ยงซอยกันครับ มีอาหารเหลือย่างปลาเหลือก็เอามาให้กันกิน ก็ได้ใส่ปลอกคอให้นะขอด เออ อันนี้อย่าแย่งเพื่อนนะมึงไง ขอดหน่อย กินกินจะไปทำงานแล้วพอแล้วพอแล้วจะไปทำงานแล้วพากันกินเลยกาแฟ